แต่ว่าโบชวนเหนื่อยอันเบอร์ หิวเหรอ
น้องเหนื่อยเลย
เค็มมาก
โอ้
มือป้อมมัน
ต้องหน่อยจำได้ไล่กลางด้วยนี่กลางเล็กเลยเดี๋ยวเมโทรนัก10
พอไหมล่ะ
ครั้ง
Oh my god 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 สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการถ่ายรายการที่หนูไม่ทันตั้งตัวแล้วก็แม่มาบอกแม่บอกอาจารย์นั่นมากแม่บอกว่าน้องไปถ่ายรายการกับแม่ที่วันนี้แม่ทำนุ่มกรอบกรอบกรอบซึ่งน้องยังนอนอยู่เลยนะคะทำไมแม่น้องมาทำนุ่มกรอบอ่ะ
แม่น่ะน้องทำนมกรอกเพราะว่าเรากินนะเราได้ทำกินเอง เข้าใจไหม
ซึ่ง
ถึง
ทำไมต้องนุ่มครก
นมกรอกก็เพราะว่าแม่เคยค่ายแล้วไงตอนที่ว่าแม่ตองน้องอยู่เลย
ซึ่ง
ถึงกับแม่อยากให้น้องทำเป็น แต่พี่เจนั้นทำเป็นแล้วนะเพราะว่าพี่เจนั้นแควกนมกรอกค่ายกับแม่มั้ง
เคยใกล้กันเนอะ อ๋อ
แต่ว่าน้องอันยังทำไม่เป็นที่เพราะว่าแม่ตั้งแต่ว่าน้องเกิดว่าน้องไม่เคยแควกนมกรอกกับแม่
น้องขี้ข้านหมาเลยไม่รู้ไหม
ต้องงัดไว้เพราะเราได้กิน
กันนันเด้อเมน้องตำตามเมอย่างหนึ่งเมต้องตำตามน้องอย่างหนึ่งกัน
ตลอดมีโฆษณาตลอดไอ้ได้ลาวอ่ะ
ไอ้เปรี้ยวกับตีมาตำกัน
น้องมันซุนนุ่มกรอกกระตุย
ให้เอาหน้าตำกันแม่น้องไม่ตำ
โอเค
โอเคเปรี้ยวตีอยู่ไหน เปรี้ยวตี พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคพร้อมแล้วมาเลยสวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชื่อน้องอะไรครับน้อง
ตี
ไม่เปลี่ยนชื่อแล้วไงที่ตกลงกันไว้อะชื่ออะไรอีตี
น้องตี น้องตีใช่ไหม
อันนี้ก็คือหลานของแม่นะคะทั้งสองคนเลยวันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องๆมาทำด้วย
เหล่ยายทำนมกรอกนะอันนี้เหล่ปลาเนี่ยเหล่ยายเนี่ยเหล่เม
สุดช่วยตายเอ็นไหม
วันนี้หนุ่ยกับตีมาเป็นจุดมาดคอดแล้ววันเนียนทำไมป้ากับพี่เลียนใส่จุดธรรมดามากเลยอะ
เอาทำนมกรอกต้องใช้จุดแบบนี้ลูก
ไม่เหมียว
มันธรรมดาเกิน
ธรรมดา
ทำนมกรอกต้องกระจับกระเจง
นี่
ป้าต้องใส่จุดแบบนี้ซึ่งวันเนียนได้เตรียมจุดไว้ให้แล้วนุ
ไปเอามาเลยเอามาเลยเอามา
ไม่เอา
เตรียมปูพี่ลี่ใส่สี
เอามา
ไม่
โอเค
ฟ้า
เอาอ่ะน้อง
กล้องแม่ก็น้องอันนี้เอาจ้ะ
เอ๊ะนุ่มกรอกอีไม้เหรอมึง
ได้จุดก่อนหนึ่งมาตามต่อ
นุ่มกรอกไม้น้องเออ
ไม่เอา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 ไปไป นี่ เสร็จแล้วนะคะกับการใส่ชุดของเรานะคะแล้วก็ชุดทั้งยาวทั้งใหญ่แม่
เสร็จแล้ว
ลิลลี่ลิลลี่ทำไมอ่ะ
เมรอนเมรด้วยเนี่ยโอเคเอ็นไม่ก็คือว่าเราก็ดูเป็นคนทันสมัยเราก็บ้องเบลขึ้นมาทันทีเลยแล้วเรา
ตึงนุ่มกรอกก็จะร่อยขึ้นมาทันที
ไม่เกี้ยวค่ะแล้วก็เราจะร้อนมากกว่าเดิมด้วยนะคะที่เราใส่ชุดนี้ตอนนี้ก็คือเหงื่อเต็มตัวแล้ว
ตีอยากกินนมกรอกไหม
เคยกินไหม เคยเหรอมา
เอาน้องใกล้ว่าตีเลยน้องแต่เบาๆหลัดเบาๆนะคะหลัดเบา
เรากำลังจะราดหัวเท
ให้น้องได้
แม่เลือกให้น้องตีหน่อย
เนี่ยของน้องตีเอาลูกทำเองกินเอง หักเล่งพ่อ <laughs> นี่น้องทำเป็นอะไรยังนี่แม่บอกว่าต้องใส่แป้งต้องใส่ตีได้นะน้องต้องแควกทำเป็นไหม
ทำเป็นเซ่นี่เราก็ได้นี่ได้นี่เราก็ได้นี่ นี่กลางๆลูกเลย
น้องแควกเป็นไหมอ่ะตะกี้ข้างๆ น้องอีทำได้ไหมลูก
นี่ไง
ได้แต่ยังไม่ช่วยที่ได้แล้วแต่ว่ายังไม่ช่วยแต่ได้ที่เราต้องทำให้ช่วยกันนุ่มกรอกกันแต่ว่าเราใครเราต้องทำให้ช่วยแต่เรากินเองกันไม่ช่วยก็ไม่ก่อยปลื้อเข้าใจไหมคะ
ทำได้ อันน่ะเบอร์ของเมย์ด้วยลูก
ยังไม่ช่วยที่จริงๆมันต้อง
แล้วไอ้พวกนี้เหนื่อยอันเบอร์
บอดี้ เหนื่อยเหนื่อยกินเลยกินเลยลูก
อร่อย
ไม่ได้น้องอันนั้นแป้งไม่สุกลูก
รู้ไหมเล็กก่อนนี่แม่ทำค่ายตอนเดียวว่าปีเจียนเล็กๆกัน ให้ปีเจียนไปค่ายพอแม่แควกตั้งแต่ตุงให้ปีเจียนไปค่ายตุงละ5 บาท
ปลากับอันนี้ก็ว่าทำกับอันนี้เหมือนกันใช่ไหม
นั่นปลาหลงทำไก่เล่เล็กเดียวไก่นกกระทา
อันใกล้นกกาตา
เพื่อหน่อยกินทำไมเด็กกิน นี่เราต้องกินอย่างลำบากกันนะนี่น้องกินเลย นี่ก็ทำไก่ก็ต้องทำอร่อยสะอาดเลยต้องอยู่ช่วย
แต่ว่าโบชวนเหนื่อยอันเบอร์ หิวเหรอ
น้องเหนื่อยเลย
เค็มมาก
เราอยากได้เราพยายามทำกินเองน้องเปลเข้าใจไหมเพราะว่า
สักหน่อย
เอ๊ะ
ช่วงนี้ช่วงโควิดเราไปไหนไม่ได้
ร้อนมากค่ะ
นี่อยากนมครกก็ทำให้กินต่อเจ้าอยากอะไรก็ทำให้กินแล้ว
มันดูเหมือนง่ายแต่จริงๆมันไม่ง่ายเลย
โอ้ก่อไฟน้องก็ก่อไฟโคนถึงจุดที่เราทำมันเราก็ต้องจุดที่ว่า
ป้องกัน
ป้องกันตัวเองต้องใส่จุดให้เรียบร้อยป้ายอมเล็กให้วิลลี่ทำนมครกร้อนวิลลี่ทำนมครกให้ป้ามาใส่ชุดนี้
น่ารักดี
นี่ใกล้ช่วยแล้วเอาน้อง
คือไข่อะทำง่ายกว่าขนมครกตรงที่ว่ามันไม่ได้เหลวเหมือนขนมค่รก
ใช ไอ้น้องก็เปง
คือนุ่มครกเป็นน้ำเลยอะแล้วก็ทำยากมากนี่ขนาดทำแป๊บเดียวนะยากอะทุกคน ถึงเสี่ยวไข่หล่นจุดอยู่กันนี่
ว่าอะไรถ้าจุดนี้ไม่เหมาะกับการเกล็กดุ่มคลอกดีวะ
เอ๊ะจุด
เร็ว
ตอนนี้นะคะหนูก็กำลังปอกไข่เพราะว่า นุ่มครกมันทำยากอะคือไข่นี่ง่ายนะไข่ง่ายมากปอกไข่ใส่จอบโหลดสุกตอน
เขาเรียกว่ายากน้องเจอยังอ่ะมันไม่ได้อายทุกอย่างมันไม่ได้อาย
นับทื่อเลยอะ นับทื่อเลยคนใกล้นมครกกันลำบากไม่ใช่ลำบากนะคะลำบากลำบาก
ทุกอย่างน้องมันไม่ได้อายทุกอย่างต้องฝึกต้องทำ
ตอนดีว่าเมใกล้นมครกกันพอเมใกล้กับลูกกาเมใกล้เบื่อโอ้ เมใกล้เบื่อเม
ถ้าว่าไม่ใกล้หน้าบ้านถ้าก็เดินป้านเราก็ตามว่าเอานมครกไหมคะแต่ถ้าเราตื้อไปใกล้เราก็ตามก็เลยว่าวันนี้เราทำนมครกบอกนมครกไหม
ใกล้ตามรัดไหม
แล้ววันนี้
ขายดีไหม
ค่ายดีเราคนสมัยก่อนก็กินก็หมูโบราณเยอะไอ้น้องเข้าใจไหมนมกรกนั่นเนาะกับนมโบราณน้องดีใกล้ได้ไหมลองเล่นไงที่ทำไมป่ะไอ้ใกล้
นุ่มครอกไหมคะนุ่มครอกเธอ20เลยค่ะ
เอ อก็น่าซื้อ
ต้องถ้วย40ค่ะ
เปรู้ไหมตอนปีลี่เด็กๆกันเด็กว่านี้นะคือตอนนี้ยังเป็นเด็กก็เลยแต่ว่าเด็กว่านี้ปีลี่เคยค่ายรองเท้าค่ายผ้าค่ายของเล่นค่ายตัวมู
เรื่องจำได้
มันถึงกับ
เพราะว่าอะไรก่อนไหนก็ไปเหมือนกัน
แล้วก็มันเหนื่อยมากๆถึงกับเอาใจอารมณ์ลูกค้าไม่ถูกว่าตอนนั้นก็อยู่เปลือนแต่เวลาคนเดินป้านชายป้านกว้านบิลลี่ก็จะแต่ว่าบิลลี่ใกล้เกินไหมพวกเกาเลยค่ะรองเท้ากูพวกเกาเลยนะคะรองเท้านั่นนะนกเกาแต่มันก็มีราคาอื่นกันถึงเราวันแรกหรืออะไรคนนั้นชวนมาเล่คือเสียงกันต้องดังไว้ก่อนนี่เข้าใจไหมน้องอยากขายของไหม
แต่ก่อนหนุ่ยก็เป็นเด็กไก่ก้องนะ
ขายอะไร
ตอนป.3 ป.4นี่แหละหนุ่ยช่วยแม่ไก่เกาลัดอยู่ที่โลตัสถุงตรง เลิกเรียนทุกวันไปช่วยแม่ไก่เกาลัดทุกวัน
เก่งนะ
เก่ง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 
ใช่หรืออะไรไอ้นาสื่อลองปูดลองดึงรูดลูกค้าอะไรสิ
ไข่นกกระทานะคะตัว20ค่ะใครสนใจไหมคะร้อยแน่นอนเลยค่ะ ลองชิมเลยนะคะลูกค้าผู้น่ารักค่ะ
ไอ
ลูก้กาปูน่ารัก
โอ้
มือป้อมมัน
บางหน่อยจำได้ไล่กลางด้วยนี่กลางเล็กเลยเดี๋ยวเมโทรนัก10
พอไหมแล้ว
ครั้ง
Oh my god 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 น้องแพรวเพลงน้องแพรวอันคณิกิจชอบเธอตอนเนี้ยกี่ล้านแล้ว
1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6 ส่ง I love you
8 ล้านเขจะ9 ล้านแล้ว
8 ล้านนะคะเกือบจะ9 ล้านแล้วก็คือเพลงน้องแพรวเนี่ยไม่ได้ถึงกับว่าแบบว่ายอดวิวมันมาแรงแต่มันคือขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็ใกล้10 ล้านแล้วเอาจริงๆคือเร็วนะเร็วมาก เดือนนี้เนี่ยน่าจะประมาณพฤษภาน้องแพรวมีผลงานที่จะมาฝากทุกๆคนด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เป็น อะไร
เดือนนี้น่าจะมี cover ร้องเพลงค่ะแล้วก็
เพลง
cover dance
cover dance
แต่ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ค่ะไม่แรงดีว่า
ไม่พูดดีกว่า
ไม่ได้เต้นคนเดียวด้วยนะ
แล้วน้องแพรวลองโชว์เสียงเพลงชาได้ไหมเพลงคนกำลังบิลี่ก็ได้ถ้าหากว่าฉันลองโชว์เสียงให้ฟัง
ถ้าหากว่าฉันเดินเพียงลำพัง ฟังฝันคงไม่ถึงสักที ขอบคุณกำลังใจที่มีขอบคุณนะ ถ้าหากว่าฉันยังมีเรี่ยวแรง จะทำให้ดีฉันขอสัญญาเพื่อให้คนที่เรารักภาคภูมิใจ
น้องเพลงก็ถือว่าร้องเพลงเพราะนะแล้วหนูอ่ะร้องเพลงเมื่อไหร่นะ
ปีหน้านะปีหน้านะมีแล้วนะ
หนูร้องเพลงเป็นไหมเป็นไหม
เรารักเพลงที่ร้องไอ้ใหญ่กว่ารักเพลงนี้
รักจริงก็ให้แม่มาคู่รักพร้อมคอให้พร้อมไปยิง
ดังดังดังอีก
เฮ้ย
มีเบาอย่างโทษทางสิ่งจะดีอยู่นิ่งๆอาเป็นผมบาย
เฮ้ย
หรือเฟซเซตไลน์ให้เธอแต่ปลายผมจะได้สักแต่ละปาก
แต่ว่า ถ้าเราจะฟังนักร้องคนนี้นะคะเราต้องหยุดเสียงทุกอย่างแล้วเราต้องตั้งใจฟังเขาเพราะว่าเเขาเนี่ยเป็นเสียงที่เคเล็ดรถไหมได้ยินกันดีแกไหนแล้ว <laughs> เพราะว่าน้องเป็นคนที่พูดเบามาก แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะได้พบกับผลงานน้องไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็อยากให้ทุกคนรอติดตามน้องตี ได้หมดถ้าสดชื่น ใช่เปล่านามสกุลตัวเองได้หมดถ้าสดชื่นเปล่าใช่เปล่า
หอมดอก
หอมได้ ร้อนมากนะคะ แล้วก็อันนี้คือผลงานที่กินได้
เนี่ย
ใช่ไหม
กินได้
แต่นี่คือ
กินไม่ได้ไม่
อันตรายนะทุกคน
ใช่ถึงน้องอันต้องทำให้ช่วยวันนี้เลย
เมน้องร้อนอ่ะ
เดี๋ยววันลั่งต่ำไม่ลาว
เมเก็บตัวจุด
วันนี้แต่ตอนนี้มันร้อนน้อง
มันก็ร้อนแต่ว่า
แต่นี่ยังกินได้ไหม
โอเค
อันนั้นช่วยได้แต่นั้นกินได้แต่นั้น
กินได้แต่ว่านั่นแหละ
ถึงนี้
แต่ว่าใครยังกินได้
ต่ำช่วยใกล้ต่ำช่วย
มันปลอดทำไง
ใกล้ต่ำไงวะ เอาชิมเลยว่าร่อยไหมน้องกินเลยเร็วร่อยนะฝีมือตัวเองน้องฝีมือน้องเอง ฝีมือเองน้องกินเลย
อันนี้ฝีมือปลากับพิลี่ไหมไข่นี่ อุ้ยน่ากินจังเลย
ร่อยไหม
ร่อยนะ
ตีล่างต่ำกินแล้วเลย
ร่อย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 แต่ว่า คนอื่นนะคะที่อยากทำนะคะ ก็ทำได้แต่ว่าต้องอยู่ในถ้าเป็นรุ่นหนูนะ ถ้าเป็นรุ่นหนูลงไปอ่ะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ด้วย เพราะว่าไฟมันร้อนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอปิดรายการไว้นะเท่านี้แต่ว่าแม่ปิดรายการ
ให้ไม่เป็นรายการ
น้องปิดมาเยอะแล้ว
โอเคค่ะวันนี้นุ่มกรอกของน้องก็โอเคแล้วสวยมากเดี๋ยววันอีพีหน้าเดี๋ยวเมย์โซ่ไหนไหม
การเราอีตามอะไรกัน
ทำอะไร
การเรากว้างติดตาม
ฝากติดตามด้วยนะคะโอเคปิดรายการบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ไงอ่ะ
เอาไปแล้ว <laughs> กินได้จ้าตัน กินได้ไหม
เฮ้ยไปดิเขาไปหมดแล้ว
ไม่เดี๋ยว กินให้หมดเลย